ท่าที่ สิบเอ็ด เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้โรคในอก ท่าที่ สิบเอ็ด จังหวะที่หนึ่ง ท่าเตรียม นอนหงาย ลำตัวตรง แขนทั้งสองข้างวางแนบลำตัว ในลักษณะมือคว่ำ ท่ากายบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้าง ไปวางไว้เหนือศีรษะในลักษณะเหยียดตรง แนบกับใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับยกแขนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ในจังหวะที่สอง ประสานมือทั้งสองข้าง ไว้บนหน้าท้อง ขาและลำตัวเหยียดตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกมือที่ประสานกัน ดันให้ฝ่ามือที่วางไว้เหนือศีรษะ โดยที่แขนและขาเหยียดตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆลดมือที่ประสานกันมาวางไว้ที่หน้าผาก ในลักษณะหงายมือ สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับเหยียดมือที่ประสานกันไปทางท้องน้อย เชิดหน้าขึ้น ยกคางขึ้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำเริ่มต้นใหม่ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง